ติดสปอยเลอร์มามันหนักนะ น้องไหวเหรอ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก Auto l i p Tech นะฮะ วันนี้อิงจะมารีวิวฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น Toyota All New Camry นะฮะตัวล่าสุดนะครับ คันนี้นะฮะลูกค้าบอกว่าพี่ติดสปอยเลอร์มามันหนักมาก น้องไหวเหรอ ขอบอกว่าโช้คจากทาง Auto l i p Tech ไหวนะครับ นี่ อันนี้นะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดนะนี่คือเปิดจากสวิตช์เดิมนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วสามารถสั่งกดปิดได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ พร้อมด้วยระบบ soft ดูดนะฮะ soft ดูด slow down จากทางเรานะฮะกดปิดเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับ และยังสามารถสั่งการได้ด้วยรีโมทเดิมนะครับ นี่ครับ อันที่บ้านก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ฝั่งกดเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ กับระบบเซ็นเซอร์เท้านะฮะซึ่งสามารถสั่งได้ทั้งปิดและเปิดนะครับเดี๋ยวจะฝั่ง เตะปิดให้ดูนะครับผมในการนี้เตะปิด นี่ฮะฝาท้ายไฟฟ้าก็จะปิดลงมาแบบนี้นะครับ นี่ฮะอันนี้นะครับเดี๋ยวจะล็อกรถนะครับ อันนี้รถล็อกแล้วนะครับ เดินมานะฮะถือของหนักๆนะครับสมมติถือของหนักมาปุ๊บเตะเปิด ฝาท้ายไฟฟ้านะก็จะเปิดทำงานขึ้นมา โดยที่เราเนี่ยถือของได้นะครับ แล้วก็เก็บเข้าไปได้เลย นะครับ พร้อมกับมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ ตรงนี้ฮะ ด้านหน้านะครับ ซึ่งจะใช้สวิตช์เดิมของรถเลย นี่ฮะอันนี้คือสวิตช์เดิมของรถเลยนะครับ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนี่ฮะ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะปิดลงไปอย่างนิ่มนวล แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้นนะสำหรับฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น All New Toyota Camry นะครับ หากใครนะสนใจผลงานดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Auto l i p t e c h Fanpage นะครับ หรือว่าจะเป็น Line at Auto l i p t e c h นะครับ หรือว่าจะโทรหาอิงคุณต้นคุณตั้มน้องบูมมาได้นะครับ ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับ YouTube Channel ของเรานะครับ เราจะลงคลิปอัปเดตผลงานกันบ่อยนะฮะ หากลูกค้าท่านใดนะอยากจะติดตามเราเพื่อที่จะมากลับมาแต่งรถกับเรานะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ